วันนี้พาเพื่อนๆมากินราดหน้าเฮียตงนะคะร้านเฮียตงหลีตงถึงหรือสมัยก่อนที่เราเรียกกันว่าราดหน้าสนามมวยนะคะ ปัจจุบันนี้ก็คือย้ายมาอยู่ที่ถนนเทศบาลห้าซอยหนึ่งนะคะ อยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏหลังมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติยะลานะคะ ร้านจะเปิดขาย ถนนเทศบาลห้าก็คือมาได้สองทางหรือจะมาทางฝั่งสี่แยก Family Hypermart ก็ได้นะคะ หรือก็มาจากทางด้านสี่แยกโรงเรียนอนุบาลได้นะคะ อยู่ด้านหลังมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติถนนเทศบาลห้าซอยหนึ่งร้านจะเปิดสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มนะคะ เปิดขายทุกวันนะคะ ปัจจุบันรุ่นสามแล้วนะคะร้านหน้าเฮียตงก็คือนี่รุ่นที่สามแล้วนะคะ น้องหัว รุ่นแรกคือรุ่นอากงนะคะ รุ่นสองก็คือ คุณพ่อของน้องหัว แล้วก็รุ่นสามคือน้องหัวนะคะ
ไม่ค่อยขึ้นเขาไม่ขึ้น
อันนี้ที่นี่จะอร่อยทุกอย่างนะคะทั้งผัดซีอิ๊วกับราดหน้านะคะ เห็นแล้วหิวไหมคะผัดซีอิ๊วที่นี่ก็อร่อยนะคะ แล้วก็ราดหน้าก็อร่อยอร่อยทั้งสองอร่อยทุกอย่าง สอง มีเหลืองผัดซีอิ๊ว ของโปรดของหลาย ๆ คน
มาของเจลี่เหรอ
สองห่อส่งฟรีนะคะ บริการส่งฟรีนะคะสองห่อเดี๋ยวจะลงเบอร์โทรให้นะคะ นี่นะคะความอร่อย
เหลืองซีอิ๊วก็ไข่เด็ก ลูกจ้างมาเลยเนี่ย คนที่ทำงานขยันมากเลยนะคุณถ่ายเนี่ย
แขนหัก